วันนี้ก็จะมา เปรียบเทียบระหว่างชามหน้า Jiso กับ TW ว่าแตกต่างกัน ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็ความแตกต่างนะครับขนาด ตัวนี้จะอยู่ที่96มิล ความใหญ่นะครับความโต อันนี้อยู่ที่92มิล แล้วก็องศาเนี่ยจะต่างกันครับอันนี้จะแหลมกว่า อันนี้มัน จะตื้นๆหน่อยอันนี้จะลึกๆหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ บูท นี่ครับบูท มันอันนี้จะหนาอันนี้จะบาง อันนี้จะอยู่ที่18มิล ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่20มิล แล้วก็ความยาว อันนี้มันกึ่งมานะครับอันนี้อยู่ที่36มิลแต่จริงๆมันเป็น37อันนี้ก็37โอเคครับอันนี้ก็ความยาวเท่ากันอยู่แล้วแต่ความหนามันต่างกัน แล้วก็น้ำหนัก เดี๋ยวชั่งให้ดูเลย อันนี้อยู่ที่ 161.7 กรัม เพราะว่ามันไงก็ต้องหนักเพราะมันใหญ่ อันนี้อยู่ 152.4 กรัม ก็มีเบากว่าเพราะว่ามันเล็กกว่า ก็เลยเบากว่า แล้วก็อีกอย่างนะครับ แนะนำให้ซื้อชุดเนี้ย96ให้ซื้อแบบทั้งชุด ก็คือ ซื้อชามกดด้วยเพราะว่ามันจะองศามันจะเท่ากันมันจะแมทกัน องศามันจะพอดี สายพานที่เราจะใส่ ก็ประมาณนี้อันนี้ ส่วน torque cam หลัง torque หลังก็ อันนี้จะเป็น TW นะครับฝั่งนี้เป็น TW TW อันนี้จะเป็น Jiso นะครับ ความต่างเลย อย่างแรกเลยความต่างที่เห็นนะที่สังเกตเห็น ก็คือองศาเนี่ย มันจะต่างกัน อันนี้จะแหลมกว่าอันนี้มันจะแลแบบ กว้างๆกว่า เดี๋ยวมาลองอ้าให้ดูครับ เปรียบเทียบสายพานเลย นี่นะครับอ้าได้ประมาณนี้ อ้าได้มันดูเหมือนจะเท่ากันครับตอนอ้า เนี่ยมันดูเหมือนจะเท่ากัน เดี๋ยวลองสายพานใส่ อันนี้ TW นะครับ TW เห็นไหมครับว่าสายพานมันยังจะติดอยู่ นี่สายพานเป็นเบอร์17ยังติดอยู่นะครับเนี่ยยังติดอยู่มันยังลงไม่สุด แล้วก็ ส่วน Jiso นี่จะ นี่เลย สายพานต้องใช้ประมาณ18มันถึงจะดีนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราใส่ไปก่อน เพราะสายพานไม่ได้เอามาด้วย เลยไม่มีตัวอย่างให้ดู ก็ประมาณนี้ครับของที่ แนะนำนะครับก็คือนี่เราก็จะมี ที่ซื้อมาใหม่เลยก็คือชุดนี้ครับ Jiso ชามหน้า96มิลกับ torque cam หลัง ของ Jiso แท้นะครับอันนี้แท้ เพราะว่าเคยใช้เทียมแล้วเทียมมันมีปัญหาคือว่าร่องสไลด์มันนะ บางทีมันอ้าไม่ดีมั่งอ้าแบบอ้าติดติดขัด แล้วเราก็เลยใช้ของแท้ ก็ว่าจะดีกว่า ส่วนเรื่องน้ำหนัก torque ผมไม่ได้ชั่งเลยแต่ผมลองชั่งให้ดูแล้วกัน นี้756.8 กรัม ของ Jiso นะอันนี้ Jiso ต่อไป TW 734.1 กรัม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดูว่าไหนมันหนักกันแต่น้ำหนักนี่ไม่ใช่ปัญหาครับ มันก็เหมาะสำหรับรถทุกรุ่นแหละแต่แนะนำว่าถ้าเราเพื่อนเพื่อนจะใส่เงี้ยเพื่อนก็ไปดูคลิปผมทำก่อน เพราะว่าใส่ชามหน้า 96 มันต้องทำแข้งนะครับ ก็อย่าลืมไปทำแข้งก่อนก่อนจะใส่กัน โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับก็เป็นการ เปรียบเทียบและการเปรียบเทียบความแตกต่าง ของ Jiso กับ TW ชุดข้างนะครับอันนี้เป็นชุดข้างก็ความแตกต่างกันก็ประมาณนี้ แตกต่างก็ไม่แตกต่างกันมาก โอเคครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด ติดตามด้วยครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ